สวัสดีครับท่านผู้ชม จะมาดูซิว่าป่านี้เป็นไงบ้าง ด้านหน้าป่าสูงจังเลยต้นไม้ น่าไปจังเลย แหมฝันว่าจะไปสักวันหนึ่งต้องไป เอ้ยข้างหน้า โอ้โห เดี๋ยวนะ ตัวอะไร เอ้ย มันมีงูสู้กัน เฮ้ยสามเขา และอะไรมาลักของเราไป เฮ้ย ตัวเล็ก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ทำได้แค่มองครับ ประเด็นคือด้านหน้าครับ น่าสนใจมากเลย โอ้โห มาใกล้แล้วครับ เจ้าคอยาวตัวนั้นอีกแล้ว มีโจทย์อะไรคอยาวเรื่อยเลยครับผมเนี่ย ชอบจริงๆ น่าลองล่า แต่ว่าผมขอไปดูไอ้มวยคู่ใต้น้ำก่อนแล้วครับ ลงไปแล้ว โอ้โห เต็มหน้าเลยงู เดี๋ยวใจเย็นๆลูกไม่ต้องตกใจ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห มันลุมซอยเลยครับ ปลาเปอเลือดกระจาย เลือดกระจายเลยสามเขาเอ้ย โอ้โห มวยคู่นี้ โอ้โห อ้าว ตายเลย ไปแล้วครับไอ้สามเขา ตายห่าไปแล้ว โอ้โห โดนลุมด้วยครับ ลงไปในน้ำ แต่ตอนนี้เรารีบขึ้นมาหายใจก่อนครับ เดี๋ยวตายซะเปล่าๆ โอ้โห ศึกใต้น้ำก็มี บนบกก็ใช่ว่าจะปลอดภัย รู้สึกว่าเมื่อกี้เราเลเวลขึ้นนะครับ เราอัพตัวเราบ้างครับ อัพ status กันบ้าง ทำอะไรกันดี ขอคิดก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ขอคิด ไม่ต้องคิดละ งั้นเอาเองนั่นแหละ ไอ้งู ไอ้งูนักเลง ไอ้งูนักเลง โอ้โห สองตัวเลยครับ สองตัวเลย นี่แน่ ไม่รู้จักมือธนูซะแล้ว ไอ้ตัวนี้ เอาเลยดีกว่า ไม่ไว้ใจครับ ไป ชึ่ง โอเค ไอ้ตัวนี้เอาเปล่า ตัวนี้เอาเปล่า ไปเลย ไปเลย ถ้าไปแล้วไม่ยิงนะเว้ยเฮ้ย โอ้โห รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงๆครับ มา เอาเนื้อไปหน่อย ได้มีเนื้อได้มีหนัง เอากลับบ้าน โอ้โห เมื่อกี้เป็นผู้ชม ผู้ดูครับ ขึ้นมาเล่นงานเราเลย ไอ้งูพวกนี้ แสบจริงๆ นี่แน่ นี่แน่ เอาไป โอ้โห มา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  ตัวเล็กด้วย เสียดายครับ พร้อมยัง คอร์ซอเอ้ย นี่คืออะไร นี่คือเอาไม่เอาลูก ถึงเวลากันแล้ว ตัวใหญ่เอ้ย ขอลองฆ่าก่อนนะครับ เพื่อดู damage มัน ความโหดร้ายของมัน นี่แน่ ยิงตูด ยิงเข้าไป เล็งให้ดี เอานิ่งนะ เป้านิ่งมาแล้วครับเป้านิ่งวิ่งมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาแล้วครับยุ่งแล้ว อุ้ยโอ้โหอาวุธมันคือขาหน้า คู่เว้ยเฮ้ยพาราซอช่วยเร็ว ช่วยหน่อยโอเคมาโอ้โห เดี๋ยว ลูกธนูหมด ตีเลย หันไป เล่นข้างหลังเลยได้ไหม อุ้ยพาราซอใจเย็น มาแล้วเข้ามาแล้วลูก โหมันขาคู่เว้ยขาคู่นี่จะตีเลย ตีเข้าไปตีเข้าไปรัวๆไม่ ไปไหนอีกแล้วอยู่นี่ ตีเข้าไปเฮ้ยหรือมันเราตีมันไม่ถึงเลยครับ กระเด้งกระดอนทุกทีเลยเราเอ้าพาราซอไปเลยตายห่าไปแล้ว โอ้โหพวกเอ้ย วนเราอีกวนเราอีกโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยขามันจะยาวไปไหนวะมันยกนิดเดียวลอยเลยครับปลิวไปเลย นี่ไงแลกกันมา แลกกันโอ้โห แลกกันสิมา โอ้ย ยังไงดียังไงดี สงสัย เราจะ damage มันไม่ค่อยได้ครับ ตีไม่ค่อยโดนเลย ไปชิวๆไล่ไปก่อน ต้องธนูแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหก่อนจะทำธนูว่าเรากินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวจะตายซะเปล่า หิวน้ำเว้ยหิวน้ำเว้ย วิ่งลงน้ำมันจะตามมามะ โอ้โหขอดื่มน้ำก่อนเถอะ โอ้ยสดชื่นชื่นใจ โอ้โหเต็มหน้าเลยตีน <laughs> อยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดก่อน เดไม่ได้นะครับไอตัวนี้ ไปเล่นมันไว้เยอะ เอ้าแล้วโอ้โหนึกว่าหายตัวได้อยู่นี่เอง วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ใครจะไวกว่ากันเดี๋ยวก็รู้ โอ้โห เฮ้ย ไม่ทันนะครับมันไวกว่าเรา เดี๋ยว ลูกธนูหมด โอ้โหเดี๋ยวต้องเช็คก่อนครับ ไม่รอแล้วเช็คมันตรงนี้แหละ โดนก็โดนสิวะ ลูกธนูนะครับ เรา ขาดฟินนะครับ โอเคโอ้โหเดี๋ยวก่อนขาดฟินอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟาร์มมาก่อนฟาร์มมาก่อนได้มั่งไม่ได้มั่งเอาละมีลูกแล้วทำลูกเสร็จแล้ว ทำลูกเสร็จแล้ว ทำลูกเสร็จแล้วก็ยิงเลยเน้นยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเฮ้ยขาหน้าอุ้ยธนูพังเดี๋ยวก่อน repair แป๊บนึง ช่วง repair ต้องวิ่งวนครับ เลย repair อยู่เอาละเสร็จแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ โอ้อยู่นี่เอง โอ้โหโอ้ขาหน้ามาแลกกันมา แลกกันเลย แลกกันเลยยิงตูดยิงท้อง ยิงขา ยิงให้หมด วันนี้เราจะเอาเนื้อนายละไปกินนี่แน่ ยิงเลยโอเค ลงน้ำทำไม ข้างล่างอันตรายนะในน้ำอ่ะ ปลาเปอร์ รู้เปล่าขึ้นมานี่ขึ้นมาสู้กัน ขึ้นมาโอ้โหขึ้นมาสู้กัน โอ้โหไปท้ามันครับ เดี๋ยวตั้งหลักโอ้โหเตะลงมาไกลเลยไอ้บ้าเอ้ย รู้สึกว่าลูกหมดอีกแล้วครับขอฟินสักสองจาก ออกมาได้ฟินแล้ว เอ้ยเอาหน่อยโถเอ้ยไกลจะถิ่นแล้วครับทำไงได้คาบแม่งในน้ำนี่แหละ เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น ทำไปก่อนให้ได้ลูกธนูก่อน ให้ได้ลูกก่อนโอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้ปลามาอีกแล้วมาแจมเฮ้ยไปกัดไอ้ตัวนู้น มากัดอะไรเล่าไปเร็ว โอ้โหว่ายน้ำครับขึ้นบกด้วย ว่ายด้วยตีตูดมันด้วยได้ไหมตีมันตีตูดมันตีตูดมันตีตูดมันไอ้ปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ปลาเดี๋ยวก่อนเฮ้ยปลาอยู่เฮ้ยตายแล้ว เหลือเองอะปลากี่ตัววะเนี่ย 3-4 ตัวเลยเหรอวะไอ้ห่า ตีเข้าไป บูดิบูดิอุ้ย โอ้โหเสื้อมันขาดหมดเลยครับ ไอ้ห่าเอาเนื้อปลาไปด้วยวันนี้ กินไม่หมดครับคืนนี้ โอ้โหจะขึ้นบกจะขึ้นบกมาอีกมาเพิ่มโอ้โหโอ้โหมันโหดจริงๆ โอ้โห ออกมาเที่ยวเล่นแป๊บเดียวเสื้อเซอร์ไปเลยครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวยังไง part หน้าผมว่าเรามาสร้างบ้านดีกว่านะครับ